ปอนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็คือเป็นวันมาปรึกษาหรือว่า consult ก่อนที่จะดูดไขมันเหมาขาค่ะ วันนี้ก็มาขออนุญาตให้คุณผู้ชมดูแบบ real ๆเลยว่ากับการที่ consult คุณหมอนนท์เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะอ่ะโอเคค่ะสามสองหนึ่งไปค่ะคุณหมอ
ครับก็ชื่อคุณโอปอนะครับ
อ่าใช่ค่ะ
ก็วันนี้มาปรึกษาดูดไขมันตรงบริเวณขานะครับ
ใช่ค่ะ
ครับกังวลตรงส่วนไหนของขาครับที่รู้สึกว่าเอ่อเป็นปัญหาสำหรับเราครับ
กังวลหลัก หลักๆคือขาในค่ะจะมีความแบบเป็นแก้มตรง
ครับ
ตรง
ตรงขาด้านในนะครับ
ตรงไข่ด้านในใช่เวลาใส่กางเกงยีนหรือใส่บิกินี่มันจะดูแบบขาไม่ไม่รีนะคะขาไม่เรียว
ครับผม ครับ
ความจริงออกกำลังกายมาเยอะมากแต่ว่าน้องก็ไม่หายไปสักที
ครับ ครับผม
ค่ะก็เลยแบบเลยตัดสินใจมา ดูดไขมันค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวขอสอบถามประวัติเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเอ่ออันนี้มีโรคประจำตัวไหมครับ
ได้ ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ แล้วมีแพ้ยาหรือแพ้อาหารไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะครับ มียาที่ต้องกินเป็นประจำไหมครับ
ไม่มีค่ะ อาจจะเป็นยาแก้แพ้เพราะว่าเป็นภูมิแพ้อะไรแบบนี้
อ๋อเป็นภูมิแพ้อย่างเดียวนะครับแล้วก็เอ่อเคยทำศัลยกรรมตรงบริเวณไหนมาก่อนไหมครับ
ก็ ทำมาหลายที่ค่ะ
ทำมาหลายที่นะครับ
หน้าอกจมูก ทั้งหน้าค่ะ
ทำหน้านะครับ
<laughs> ทำเรื่อยๆค่ะคุณหมอ
ครับ ส่วนตรงบริเวณต้นขาเคยทำมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะครับ แล้วน้ำหนักเอ่อเคยมากสุดกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองค่ะโดยประมาณพีคพี
สอง แล้วก็ตอนนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สี่สิบแปดค่ะ
สี่สิบแปดนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตดูสัดส่วนตรงบริเวณต้นขาหน่อยนะครับ
อ่าได้ค่ะ
ครับผมรบกวนยืนทางด้าน เอ่อ
ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
ฝั่งนี้ได้เลยครับ
ได้ค่ะโอเค
ขออนุญาตนะคะอันนี้
โอเค
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเป็น part ของคุณหมอนะคะว่า
ครับ
เป็น part ของคุณหมอนะคะว่าจะ consult แล้วก็ประเมินไขมันของคนไข้ยังไงบ้างนะคะทุกคน ตื่นเต้นไหมคะคุณโอปอ
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
เออนี่ขนาดยังไม่ถึงวันทำก็ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะอ่าโอเคค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวรอคุณหมอสักครู่นะคะคุณผู้ชม
ครับ นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประเมินตรงบริเวณต้นขาหน่อยนะครับ
อ่าได้ค่ะ โอเค
ก็คือคนไข้ของ
โอเคเลย
Laferlyclinic ทุกท่านก่อนจะดูดไขมันนะคุณหมอก็จะมีการแบบตรวจเช็คผิวหนังตรวจเช็คมวลไขมันนะคะบริเวณนั้นทุกท่านเลยค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้คุณหมอนนท์อธิบายต่อดีกว่า
นะครับ โอเค ครับอันนี้ก็จะตั้งแต่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับจนถึงมาแนวถึงตรงบริเวณตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของบริเวณขาใน นะครับซึ่งจะสังเกตเห็นว่ามีไขมันสะสมค่อนข้างเยอะนะครับแต่เมื่อส่วนใหญ่แล้วก็คือก็คือบริเวณปกติแล้วครับไขมันจะสะสมทั่วๆขาอยู่แล้วนะครับแต่จะมากน้อยในแต่ละเอเรียแตกต่างกันขึ้นกับพันธุกรรมแล้วก็อาหารการกินร่วมด้วยนะครับซึ่งถ้าแนะนำก็คือถ้าสมมุติเรากังวลแค่ตรงบริเวณขาในใช่ไหมครับแต่เนื่องจากว่าเราไม่เคยทำการดูดไขมันมาก่อนครับอยากแนะนำให้ทำการเป็นดูดเหมาขานะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ อืม
การดูดเหมาขานะครับจะทำให้คือขาเราเล็กลงทั้งสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำการดูดเพียงขาในอย่างเดียวนะครับยกอย่างเช่นสมมติดูดแค่ตรงนี้นะครับที่เว้าไปนะตรงนี้ถ้าหายไปนะครับ
ค่ะ
เมื่อมองจากด้านหน้านะครับจะเห็นว่าทางด้านหน้าเนี่ยขา เล็กลงจริงนะครับแต่ถ้ามองจากทางด้านข้างแล้วนะครับถ้าลองหันด้านข้างดูนะครับจะเห็นว่าแนวหน้าหลังครับยังมีความใหญ่อยู่นะครับจึงเลยอยากแนะนำให้ดูดทั้งเหมาขาก็จะทำให้เห็นผลลัพธ์ชัดกว่านะครับเดี๋ยวหันหน้าทางตรงนะครับแล้วก็ได้สัดส่วนที่สวยกว่านะครับเนื่องจากว่าถ้าดูดเพียงขาหน้าอย่างเดียวนะครับตรงส่วนขาด้านหน้าจะมีก็ดูเหมือนจะมีการป่องขึ้นนะครับทั้งที่จริงแล้วคือขาด้านหน้าเท่าเดิมนะครับ
อืม อืม ค่ะ
แล้วก็อย่างนึงก็คือการทำศัลยกรรมนะครับ เอ่อ เวลาดูดทำศัลยกรรมทุกอย่างนะครับก็จะมีเกิดผังผืดเกิดขึ้นนะครับ การดูดไขมันรอบแรกนะครับโดยที่ดูดสามร้อยหกสิบองศานะจะทำให้ดูดไขมันได้มากที่สุดนะครับเนื่องจากว่าร่างกายเราไม่มีผังผืดเกิดขึ้นเลย นะครับแต่ถ้าการดูดครั้งที่สองครับเนื่องจากแอเรียใกล้เคียงกันอย่างเช่นขาด้านหน้าขาด้านในครับ
ค่ะ
จะทำให้มีผังผืดเกิดขึ้นจากครั้งแรกนะแล้วก็การดูดที่มาดูดครั้งที่สองนะครับจะทำให้ดูดไขมันได้ไม่หมดเท่าที่ควรเท่ากับครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ใช่นะครับแล้วก็จะทำให้ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีกว่าเมื่อดูดสามร้อยหกสิบองศา
ได้ค่ะอันนี้เราจะมีแผลตรงไหนบ้างคะคุณหมอ
นะครับ แล้วก็จะมีแผลตรงเวรตรงนี้หนึ่งจุด
หนึ่งจุด
ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ตรงเวรตรงข้างๆขาในอีก
ค่ะ อืม
หนึ่งจุดนะครับแล้วก็ข้างหัวเข่าตรงนี้นะครับหนึ่งจุดแล้วก็บนหัวเข่าอีกหนึ่งจุดนะครับแล้วก็เมื่อทางหันทางด้านหลังนะครับ
ตรงค่ะ ค่ะ
ก็จะมีตรงบริเวณใกล้ๆกับ
อ่าค่ะ
แก้มก้นนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ
ค่ะ
ใช่ก็จะทำให้
อืม
แผลนี่คือมันจะเป็นแผลขนาดเล็กนะครับแล้วก็เราจะเปิดในตำแหน่งที่
ค่ะ
เขาเรียกว่าซ่อนแผลนะครับจะทำให้ก็คือมองไม่ค่อยเห็นแผลเลยนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นการ consult แล้วก็ให้คำแนะนำของคุณหมอนนท์นะคะถามได้นะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ถามคำถามคุณหมอได้
อันนี้เราจะใช้เวลาระยะเวลาในการทำประมาณเท่าไหร่คะนานเท่าไหร่
ในการทำ ครับ ก็คือระยะเวลาในการทำนะครับเฉลี่ยคือประมาณสองชั่วโมงนะครับ
สองชั่วโมง
ใช่ไม่เกินสองชั่วโมงครึ่งครับผม
โอเคค่ะแล้วเรา
ครับ ในการทำทั้งสองขา
ออกกำลังกายก็คือหนึ่งเดือนหลังจากนี้ใช่ไหมคะ
ก็หลังจากก็คือแผลมันจะเริ่มแห้งนะครับแล้วก็ติดได้ดีประมาณสองอาทิตย์นะครับแต่เราจะรู้สึกความที่อาการระบมครับประมาณสักให้ดีสุดเลยคือประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ
นะครับใช่ก็สามารถที่จะเริ่มพวก weight training เบาๆได้แล้วก็พวก cardio เบาๆนะครับใช่
อ่าได้ค่ะ
โอเคค่ะคุณหมอช่วยทวนอีกทีนึงว่าถ้าดูดไปแล้วอะค่ะไขมันบริเวณส่วนไหนที่คุณหมอจะจัดการเอาออกให้บ้างนะคะ
ครับ ครับก็คืออย่างแรกเลยนะครับที่ทำการดูดนะครับคือนี้ตรงขาด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็ขาด้านในนะครับข้างหัวเข่านะครับแล้วก็ขาด้านนอก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับใช่ครับแล้วก็เมื่อหันด้านหลังนะครับก็จะมีตรงบริเวณหันหลังด้านหลังได้เลยครับก็ตรงขาด้านด้านหลังตรงนี้นะครับแล้วก็ cover ทาง area ตรงนี้เอ่อ area ร่วมด้วยนะครับ
อื มโอเค
คุณหมออันนี้คือสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ
สามร้อยหกสิบองศาเลยครับ
โอ้โหค่ะคุณหมอคือหลังทำนี่ขาเรียวเลยใช่ไหม
ค่ะเรียวแต่ว่าสรีระเราจะแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แปะใช่ไหมคะ
ไม่ได้แปลกครับเพราะเนื่องจากว่าเราเอ่อค่อนข้างที่จะมีโครงร่างเล็กอยู่แล้วครับแล้วก็เวลาดูดก็คือจะได้สัดส่วน
อ่าฮะค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ขาก็จะดูเรียวมากขึ้น
โอเคค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
แล้วถ้าอย่างตำแหน่งจุดเปิดแผลคุณหมอช่วยชี้ให้ดูนิดนึงค่ะว่าทั้งหมดจะมีเป็นยังไงแบบว่าเป็นยังไงบ้างมีมีกี่จุด
ครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็จะมีอย่างแรกคือตรงนี้นะครับหนึ่งจุดนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะครับตรงบริเวณใกล้ๆกับขาหนีบนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับขาด้านในหนึ่งจุดนะครับ
ค่ะ ตรงนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างๆหัวเข่าหนึ่งจุดนะครับแล้วก็บนเหนือหัวเข่าหนึ่งจุดนะครับแล้วเมื่อหันทางด้านหลัง
ค่ะ
นะครับก็จะตรงเป็นตรงบริเวณใกล้ๆกับแก้มก้น
ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะครับ
โอ้
อืมค่ะ
โอเคก็คือคุณหมอแล้วขนาดของแบบเปิดแผลค่ะถ้าเทียบกับปากกาที่สูดไว้อะอันไหนใหญ่กว่า
หันด้านหน้าด้วยครับ ครับก็คือขนาดก็คือเล็กกว่าปากกาที่จุดอีกครับ
เออ
ประมาณกี่ ประประมาณกี่มิลคะ
ครับ ประมาณ สองถึงสาม มิลครับ
สองถึงสามมิลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อจุดเล็กๆเองนะคะคุณผู้ชม
อืม
ใช่ครับ
คือถ้าเล็กกว่านี้จะเท่า
หมอหันมาดูกล้องได้นะ
ถ้าเล็กถ้าแผลเล็กกว่านี้จะเท่ากับดูดไขมันบริเวณใบหน้าที่ไม่ต้องเย็บแผลแล้วนะคะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าดูดไขมันที่
ใช่ครับ
Laferlyclinic เนี่ยเปิดจุดน้อยแล้วก็ขนาดที่เปิดน่ะเล็กมากๆนะคะคุณหมออ่ามีคุณผู้ชมถามว่าแบบถ้าลักษณะประมาณนี้คุณหมอประเมินว่าจะมีไขมันประมาณกี่ซีซี
ก็คือถ้าดูจากประเมินคร่าวๆนะครับก็คือข้างละประมาณ สองพัน ซีซีครับก็คือประมาณสองลิตรใช่ครับ
ต่อต่อหนึ่งข้าง
ส่งเลย
ต่อหนึ่งข้างครับ
โอ้โห
ครับ
เรียกได้ว่าถ้าหลังดูดนี่คือขาเรียวเล็กแน่นอน
โอเค
ใช่ครับ
นะคะ
ค่ะนี่คือทางออกสำหรับคนขี้เกียจออกกำลังกายแล้วพอพอออกแล้วแล้วมันก็ยังไม่ลดลงสักที
อ่า
อ่าแล้วการที่ออกกำลังกายแล้วไขมันไม่ลดอะแบบเฉพาะจุดนะคะคุณหมอมันเกิดจากอะไรบ้าง
ก็คืออย่างแรกคือเนื่องจากว่าร่างกายเราเผาผลาญในแต่ละ area แตกต่างกันนะครับเพราะว่าเเรามีปริมาณกล้ามเนื้อแต่ละ area แตกต่างกันทำให้การเผาผลาญไขมันก็แตกต่างกันด้วยนะครับแต่แล้วก็กรรมพันธุ์ร่วมด้วย
อ่าใช่เพราะ
ครับ
อ๋อ
ว่าเป็นคนกรรมพันธุ์ข้างล่างใหญ่
อ๋ออยู่แล้ว
<laughs> ใช่จะเป็นคนมีใช่ข้างล่างใหญ่
ครับ
ค่ะ
ข้างบนเล็กอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังชมไลฟ์แล้วรู้สึกลุ้นตามเนี่ยจริงๆก็เข้ามาหาคุณหมอได้เลยนะคะก็คือทุกเคสของ
อ่า
Laferlyclinic คุณหมอนนท์จะ consult แบบนี้ทุกเคสอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม
หมอคิมอยากเข้าด้วยไหมคะ
หมอคิมอยากเข้าไลฟ์ด้วยไหมคะ
อยากเข้าด้วยไหมคะ
ครับ
โอ้โห
ได้เอาลงไปเลยอ่ะทุกคนครับ
วันนี้คุณหมอคิมก็
เพิ่งมาเลยนะคะ
ใช่
โอ้โหทีมแพทย์ของเรานะคะวันนี้คุณโอปอลนะเรียกได้ว่าอยู่รวมอเวนเจอร์เหล่าทีมแพทย์ดูดไขมันมือหนึ่งในประเทศไทยเลยนะเรียกว่าเบอร์
และเข้ามาดู
เออ
ต้นของประเทศไทยมารวมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วค่ะคุณหมอ
แต่หมอน้องก้าขำมาก
ช่วยกันครับผมอ่
อ่
เออ
าเราดูแลกันแบบองค์รวมนะครับ
า
อ่า
เป็นทีมแพทย์รับเรียนของเราทุกคนครับ
คุณค่ะ
อ่
ผมครับ
อันนี้ก็คือเป็นเคสคุณโอปอลค่ะคุณหมอนนท์จะทำการดูดไขมัน
า ค่ะ
ครับผม
ให้นะคะวันนี้เข้ามาปรึกษาก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นว่าเมื่อลูกค้าที่เข้ามาที่คลินิกเราจะเจออะไรบ้างในเรื่องของการ
ครับ
consult เป็นยังไงก็
อืมครับ
เรียกได้ว่าเป็นช่วยตัวช่วยในการตัดสินใจละกัน
อ่
อื มครับผม
ค่ะทุกคนแต่ก็อยากให้คุณผู้ชมเชื่อมั่นได้เลยนะคะอย่างหุ่นคุณหมอแต่ละคนเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็น muscle muscle กันแล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการปรับสัดส่วนหรือว่าการเขาเขาเรียกว่าอะไรการวิภาคของคนไข้เนี่ย
เออ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเลยยังไงคุณหมอก็ปรับให้สวยเป๊ะ
เออ
ต้อง
แน่นอนค่ะ
ดูดได้เกลี้ยงแน่นอน
อ่
เรื่องแน่นอน
ขอบคุณค่
บอกว่าเมื่อกี้ตอนที่คุณ
า
ะ
หมอ consult คือหมอคิมมาแอบดูนะเพราะว่าไม่อยากให้หลุดคุณภาพเออแต่แน่นอนยังไงหมอนนท์ก็ทำเนียบทำสวย
อ่า อ่า
แน่นอน
ใช่ ค่ะโอเค
โอเคค่ะ
ฝากด้วยนะคะคุณ
งั้น
ครับผม
หมอฝากด้วยค่ะฝากขาหนูด้วย
มาค่ะหนูด้วยนะเพราะว่าหนูช่วยไม่ไหว
ครับ
หนูช่วยไม่ไหวแล้ว
แล้ว
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวในวันที่คุณโอปาเข้ามาดูดไขมันเดี๋ยวเราจะไลฟ์กันให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้
วัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้แค่มา consult นะคะ ก็ยังไงขอบคุณคุณหมอนนท์คุณโอปอลแล้วก็คุณหมอคิมที่เพิ่งเข้ามาด้วย
ค่ะ
มาด้วย
นะคะ
<laughs> เข้ามาให้กำลังใจ
โอเคค่
โอเค
ครับ
ะ
ค่ะ ขออนุญาตปิดไลฟ์นี้เพียงเท่านี้สวัสดี
บ๊ายบายค่
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ะ